สวัสดีแฟนกีฬาฟุตบอลทุกท่านครับพบกับ FootballLifeTH ครับทัศนะบันบันด้านกีฬาฟุตบอลครับผู้แอดมินเจ้าของช่องนะครับคลิปนี้มาเจอกันเหมือนเช่นเคยนะครับเดี๋ยวมาว่ากันถึงผลการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษในช่วงวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับส่วนคืนนี้ก็มีอีกสองคู่ คู่ที่น่าจับตาก็คือคู่ดึกตอนตีสามนะครับลีดส์ยูไนเต็ดจะเปิดเอลโรสเจอกับเลสเตอร์ซิตี้แต่เดี๋ยวมาว่ากันถึง ผลของคู่ใหญ่ๆทีมในกลุ่ม top six นะครับที่ถูกคาดหมายว่าจะขึ้นมาลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกรวมถึงพวกม้ามืดตัวแปรต่างๆนะครับว่าผลงานเป็นอย่างไรแล้วมันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรในหัวตารางด้วยหลังจากที่เมื่อคืนนี้ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็สะดุดในพรีเมียร์ลีกอีกแล้วนะครับแพ้คาบ้านต่อไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลไปติดตามทัศนะบ้านๆช่วงหน้าเลยครับ ก่อนอื่นเลยนะครับฝากไปด้วยกับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารบำรุงสมอง สามหกห้า บี บี เอ็ม อาร์ Herbs ครับเหมาะสำหรับท่านที่ทำงานหนักนอนดึกนอนไม่ค่อยหลับปวดหัวปวดไมเกรนโดยเฉพาะแฟนลูกหนังที่ต้องอดตลับขับตาเชียร์ทีมรักของตัวเองดึกดึกเดินเดินนะครับรับประทานเพียงแค่ หนึ่งถึงสอง แคปซูลก่อนนอนเป็นประจำทุกวันจะช่วยให้ ระบบไหลเวียนของโลหิตของท่านเนี่ยมันดีขึ้นนะครับที่สำคัญบำรุงสมองบำรุงความจำด้วยกับ ส่วนผสมที่มาจากใบแปะก๊วยและที่สำคัญครับรับประทานได้หายห่วงมีเครื่องหมายอย.กำกับเรียบร้อยสนใจติดต่อสอบถามไปที่ตัวแทนได้นะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า สี่ ห้า หก สี่ สอง เก้า หรือคลิกที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับผมอ่ะฝากไว้ด้วยครับเดี๋ยวเรามาย้อนดูผลการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกสัปดาห์ที่เจ็ดกันนะครับไล่กันมาตั้งแต่คืนวันศุกร์โน่นเลยนะครับจนมาถึงคู่ ดึกของวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับหมาป่าวูฟแฮมตันนะครับชนะคริสตัลพาเลซ สองศูนย์ เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดแพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้ ศูนย์หนึ่ง เบิร์นลี่แพ้เชลซี ศูนย์สาม ลิเวอร์พูลเฉือนชนะเวสต์แฮม สองหนึ่ง แอสตันวิลล่าครับแพ้คาบ้านต่อเซาท์แฮมป์ตันไปแบบสุดเจ็บใจเลยนะครับสามประตูต่อสี่นะครับนิวคาสเซิล ชนะเอเวอร์ตันสองประตูต่อหนึ่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแพ้อาร์เซนอลศูนย์ประตูต่อหนึ่งและคู่สุดท้ายนะครับท็อตแนมฮอตสเปอร์เฉือนชนะไบรตันสองประตูต่อหนึ่งนะครับได้ประตูชัยจากลูกโหม่งของเกเรตเบลนะครับในช่วงท้ายเกมก็ต้องบอกว่าเอาตัวรอดได้อีกหนึ่งนัดสำหรับสเปอร์เท่านั้นยังไม่พอนะครับมันทำให้ไก่เดือยทองเนี่ยขึ้นมาอยู่ในตำแหน่งรองจ่าฝูงแล้วตอนนี้นะครับโอ้โห ผมพูดเอาไว้แล้วนะครับว่าลูกทีมของโชเซ่มูรินโญ่ถ้าให้เวลา เฮียเครียดเขาปฏิปต่อจิ๊กซอว์นักเตะของเขาได้ตามสเปคที่เขาต้องการเนี่ยนะครับ ทีมที่เขาคุมก็จะเป็นทีมที่อันตรายได้ทันทีนะครับบางคนอาจจะมองว่ามูรินโญ่เนี่ยเป็นโค้ชที่เก่าแก่ตกยุคไปแล้วหรือเปล่าสำหรับผมยังครับมูรินโญ่ยังมีของดีเอาไว้ป่วนพรีเมียร์ลีกอีกแน่นอนนะครับ ก่อนที่จะไป ฟังทัศนะด้านอื่นๆนะครับไปดูตารางคะแนนกันนิดนึงว่าตอนนี้ทีมต่างๆไปอยู่ตรงไหนกันบ้างนะครับโดยเฉพาะทีมในกลุ่ม top six ยังเป็นไปตามเป้าหรือเปล่านะครับอันดับหนึ่งตอนนี้เป็นลิเวอร์พูลแชมป์เก่านะครับแข่งมาแล้วเจ็ดนัดมีสิบหกคะแนนนำเป็นจ่าฝูงอยู่นะครับยิงได้สิบเจ็ดเสียสิบห้านะครับบวกสอง จะเห็นว่าประตูที่ลิเวอร์พูลเสียไปมันไม่ใช่เรื่องปกตินะครับของทีมที่ลุ้นแชมป์แต่โชคดีที่บรรดาพวกแนวรุกกองหน้ายังผลิตสกอร์ได้เรื่อยๆนะครับทำให้ผลการแข่งขันเนี่ยยังดูจะเป็นใจอยู่พอสมควรนะครับอันดับสองตอนนี้เป็นท็อตแนมสเปอร์นะครับหลังจากเปิดบ้านชนะไบรตันไป สองหนึ่ง ก็ทำให้ลูกทีมของโชเซ่มูรินโญ่เก็บเพิ่มอีกสามแต้มนะครับมีสิบสี่คะแนนจากเจ็ดนัดยิงได้สิบแปดเสียเก้าบวกเก้าครับนี่คือทีมที่แหม่ เป็นไงครับผลงานทั้งหลายทั้งมวลนี่มันโอเคเลยใช่ไหมครับ การเก็บได้จากยี่สิบเอ็ดแต้มเต็มเก็บได้ถึงสิบสี่แต้มก็ไม่ถือว่าขี้ริ้วขี้เรอะไรกับเจ็ดนัดที่ผ่านไปสกอร์ที่ยิงได้ก็ยิงได้ถึงสิบแปดลูกแล้วก็เสียไปเพียงเก้าลูกบวกเก้าเนี่ยถือว่า อยู่ในเกณฑ์ที่ลุ้นแชมป์เลยแหละนะครับสำหรับมาตรฐานของทีมระดับนี้นะครับอันดับสามเป็นทอฟฟี่สีน้ำเงินนะครับนำจ่าฝูงมาตั้งแต่ต้นแล้วก็มาสะดุดแพ้ในสองเกมหลังสุดนะครับเป็นอะไรที่น่าเจ็บปวดเหมือนกันนะครับลูกทีมของคาร์โล อันเชลติจะแก้ปัญหาระยะยาวอย่างไรครับ ผมเคยพูดเอาไว้ตั้งแต่ต้นฤดูกาลแล้วนะครับช่วงเอเวอร์ตันชนะ สองสาม นัดแรกแล้วว่า คาร์โล อันเชลติอาจจะต้อง ต่อสู้หรือว่าจะต้องพบกับความเสี่ยงถ้าหากว่า นักเตะตัวหลักบาดเจ็บโดยเฉพาะในแนวรุกนะครับโดมินิก คาเวตเลวิน ฮาเมส โรดริเกซนะครับริชาร์ลิซอนสามคนนี้ถ้าลงพร้อมกันโอเคครับเอเวอร์ตันยังน่ากลัวแต่พอริชาร์ลิซอนโดนไล่ออกในเกมที่เสมอกับลิเวอร์พูล สองสอง สองนัดหลังไม่ได้ลงและทีมก็แพ้ทั้งสองนัดนะครับไหนจะลูก้าดีนที่โดนไล่ออกนัดที่แพ้เซาท์แฮมป์ตันสัปดาห์ก่อนอีกเพราะนั้นหยุดอยู่ที่สิบสามแต้มจากเจ็ดนัดยิงได้สิบห้าเสียสิบเอ็ดนะครับเอเวอร์ตันยังเป็นทีมที่เสียประตูอย่างต่อเนื่องนะครับลูกได้เสียบวกสี่ อันดับสี่ค่อนข้างเซอร์ไพรส์นะครับนักบุญเซาท์แฮมป์ตันออกสตาร์ทมาสามเกมแรกไม่ชนะใครตอนนี้ขึ้นมาอยู่ top four เรียบร้อยโดยเฉพาะผลงานสองนัดหลังที่ชนะเอเวอร์ตัน สองศูนย์ และเมื่อคืนนี้ก็ ปิด job ที่วิลล่าพาร์คด้วยการบุกไปนำแอสตันวิลล่าถึงสี่ประตูต่อศูนย์ ก่อนที่จะโดนวิลล่าไล่ตีตื้นขึ้นมานะครับแต่ก็ยังสามารถเอาตัวรอดได้สำหรับนักบุญโอ้โหเป็นทีมที่น่ากลัวเหมือนกันนะครับสิบสามแต้มเท่ากับเอเวอร์ตันนะครับยิงได้สิบสี่เสียสิบสองบวกสองนะครับเพราะนั้นจะสังเกตเห็นว่าทั้งเอเวอร์ตันทั้งเซาท์แฮมป์ตัน แม้ว่าคะแนนตอนนี้จะขึ้นมาอยู่ที่ หัวตารางนะครับแต่ประตูได้กับประตูเสียเนี่ยผมมองว่ามันยังมีปัญหาในระยะยาวแน่นอนกับการที่จะบอกว่าทีมเหล่านี้มีลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกด้วยนะครับสำหรับผมยังมองว่ายังเป็นเพียงแค่ตัวแปรในการลุ้นแชมป์เท่านั้นนะครับยังไม่สามารถที่จะขึ้นมาเป็นม้ามืดหรือว่าจะลุ้นแชมป์ได้ในระยะยาวนะครับแต่แฟนๆของทั้งเอเวอร์ตันทั้งเซาท์แฮมป์ตันคงไม่แคร์นะครับแค่นี้ก็ภูมิใจแล้วขอให้รักษาต่อยอดไปเรื่อยๆนะครับอันดับห้าเป็นหมาป่าวูฟแฮมตันครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่สามเกมแรกผลงานไม่ดีนะครับจนตอนนี้ลูกทีมของโนโนซานโตเก็บได้สิบสามแต้มจากเจ็ดนัดนะครับยิงได้แปดเสียแปดนะครับบวกศูนย์ก็ถือว่าเป็นมาตรฐานของวูฟแฮมตันทุกปีอยู่แล้วนะครับ อันดับหกครับเป็นสิงห์บลู เชลซีนะครับสิบสองแต้มจากเจ็ดนัดยิงได้สิบหกเสียเก้าบวกเจ็ดนะครับสี่นัดหลังทุกรายการของเชลซีเก็บคลีนชีทได้ทั้งหมดนะครับเพราะนั้นถ้าเชลซียังรักษาโมเมนตัมความต่อเนื่องตรงนี้เอาไว้ได้ อีกประมาณสัก สองสาม นัดเราน่าจะเห็นเชลซีขึ้นมาอยู่หัวตารางหรืออาจจะเป็นจ่าฝูงก็ได้ถ้าหากลิเวอร์พูลเนี่ยสะดุดขึ้นมานะครับถือว่าน่ากลัวทีเดียวนะครับเชลซีเริ่มเริ่มที่จะขันน็อตในเกมรับได้แล้วนั่นทำให้ เกมรุกก็สามารถเล่นได้อย่างอิสระแล้วทำผลงานได้ดีขึ้นผิดหูผิดตานะครับอันดับอื่นๆนะครับสำหรับทีมในกลุ่ม top six ก็มีอาร์เซนอลนะครับอยู่อันดับเก้าเมื่อคืนนี้บุกไปชนะแมนยูมา หนึ่งศูนย์ จากจุดโทษของโอบาเมยอง ได้สิบสองแต้มจาก เจ็ดนัดนะครับมีสิบสองแต้มจากเจ็ดนัดเท่ากับเชลซี ยิงได้เก้าเสียเจ็ดนะครับก็ถือว่าเป็นทีมที่ ยิงประตูได้ค่อนข้างน้อยอยู่นะครับถ้าพูดถึงชื่อชั้นแล้วก็เสียประตูไปเจ็ดลูกนะครับประตูเสียนี่อาจจะไม่เยอะมากนะครับบวกสอง แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ ปีนี้แปลกๆนะครับแมนซิตี้เนี่ยพอไปซื้อทางด้านของรูเบน ดิอาสมาเตะอย่างนาธานอาเก้มาในตำแหน่งเซนเตอร์ฮาฟนะครับเข้ามาช่วยงานเอเมริกลาป็อกกลายเป็นว่าแมนซิตี้เป็นทีมที่เสียประตูยากขึ้น แต่ก็มีปัญหาในเกมรุก ไม่แน่ใจว่าเป๊ป กวาร์ดิโอล่าเนี่ยมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบการเล่นอะไรยังไงหรือเปล่านะครับเพราะว่าเซอร์กิโอ อาเกโรกุนก็หายเจ็บกลับมาแล้วราฮีมสเตอร์ลิงก็อยู่เควินเดอบรอยก็อยู่แต่เกมรุกของแมนซิตี้กลับชนะคู่แข่งแบบ กระจิ้วกระจิ้วหนึ่งนะครับ สองหนึ่งบ้างโดยเฉพาะสองนัดหลังเนี่ยน่าจะชนะ หนึ่งศูนย์ ทั้งสองนัดถ้าจำไม่ผิดนะครับประตูได้เสียก็บวกหนึ่งซึ่งปีที่แล้วเนี่ยแมนซิตี้ยิงเกินหนึ่งร้อยประตูนะครับแต่ปีนี้มาแปลก เจ็ดนัดมีสิบเอ็ดแต้มอยู่อันดับสิบนะครับสำหรับ แมนซิตี้ซึ่งก็ไม่ได้ห่างจากหัวตารางมากนะครับเข้าเบรกยาวๆก็แป๊บเดียวมันจะชนะ หนึ่งศูนย์ หรือชนะ สิบศูนย์ สุดท้ายแล้วมันก็ได้แค่สามคะแนนเหมือนกันนะครับอันนี้ก็ยังถือว่าเป็นตัวเต็งอยู่เหมือนเดิมนะครับสำหรับเรือใบสีฟ้าใครคิดจะกาชื่อออกเนี่ยคิดผิดคิดใหม่ได้เลยนะครับส่วนแมนยูนะครับทีมในกลุ่ม top six อีกหนึ่งทีมแล้วก็เป็นทีมอันดับสามในฤดูกาลที่แล้วนะครับตอนนี้อยู่อันดับที่สิบห้าครับ โอ้เมื่อคืนนี้คือภาพโดยรวมต่างๆนานาเนี่ยแมนยูก็ไม่ได้เลวร้ายอะไรนะครับสิ่งที่มันเลวร้ายคือฟอร์มการเล่นของนักเตะที่ดูจะเหนื่อยๆผมพูดในคลิปฟันธงใส่สกอร์นะครับใครยังไม่ได้ฟังลองย้อนกลับไปฟังนะครับเมื่อวานนี้ผมทำคลิปฟันธงใส่สกอร์แมนยูไปผมฟันธงให้แมนยูชนะอาร์เซนอล หนึ่งศูนย์ โดยมีการทิ้งท้ายเอาไว้ว่าถ้าแมนยูรักษาความต่อเนื่องได้ ก็น่าจะเบียดชนะอาร์เซนอลที่ก็แข็งแกร่งแต่ก็ไม่ได้คงเส้นคงวามากนักแต่สุดท้ายพอเล่นๆไปแล้ว เหมือนนักเตะของแมนยูเองก็ไม่รู้ว่าติดแอคอาร์ตติด action อะไรหรือเปล่านะครับจบเกมนี่รอยคีนออกมาจวกแหลกเลยนะครับแม้กระทั่งมาคัสแรดฟอร์ดที่ ยิงแฮตทริกใส่ไลป์ซิกในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกกลางสัปดาห์ ก็โดนรอยคีนตำหนิในเรื่องของเอ่อกิริยาอาการที่แสดงออกเช่นจังหวะไหนไม่เป็นใจเนี่ยคือไม่ได้มีความเกรี้ยวกราดไม่ได้มีอะไรคือทำหน้าบึ้งตึงไม่ได้มีความกระตือรือร้นหรือว่ากระหายที่จะเล่นเพื่อทีมนะครับนี่เป็นทัศนะของรอยคีนที่พูดออกมาแล้วไหนก็คงจะมีเหล่ากูรูผู้รู้ในวงการฟุตบอลทั้งตำนานแมนยูเองนะครับทั้งฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็คงจะแสดงทัศนะกันอย่างกว้างขวางนะครับส่วนผมเองไม่ขอคอมเมนต์อะไรมากนะครับแมนยูก็ช่วงนี้เข้าใจดีครับ ผมเป็นแฟนลิเวอร์พูลเข้าใจดีถามว่าทำไมถึงเข้าใจเพราะ อาการแบบนี้เนี่ยลิเวอร์พูลเคยเป็นมาก่อนในช่วงสิบหลายสิบปีก่อนหน้านี้นะครับช่วงที่ผมเชียร์ลิเวอร์พูลแรกๆเนี่ยก็คือชนะสองนัดสามนัดเดี๋ยวก็ไปสะดุดอีกชนะสองนัดสามนัดเดี๋ยวก็ไปสะดุดอีกคือมันไม่ต่อเนื่องมันก็เลยทำให้ทีมเนี่ยไม่ได้ลุ้นอะไรที่เป็นจริงเป็นจังนะครับดีประเดี๋ยวประดาวเดี๋ยวก็แวบลงไปดีประเดี๋ยวประดาวเดี๋ยวก็แวบลงไปนะครับผลงานในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกสวนทางกับพรีเมียร์ลีกสำหรับแมนยูนะครับเล่นในโอลด์แทรฟฟอร์ดมาสี่นัดแล้วในฤดูกาลนี้แพ้คริสตัลพาเลซ หนึ่งสาม แพ้สเปอร์ หนึ่งหก เสมอเชลซี ศูนย์ศูนย์ แล้วเมื่อคืนนี้ก็แพ้อาร์เซนอล ศูนย์หนึ่ง เท่ากับว่าแมนยูเจอทีมจากลอนดอนสามทีมในโอลด์แทรฟฟอร์ดไม่ชนะเลยนะครับแพ้คริสตัลพาเลซเสมอเชลซีแล้วเมื่อคืนนี้ก็แพ้อาร์เซนอลทำให้หยุดอยู่ที่เจ็ดแต้ม เจ็ดแต้มจากเจ็ดนัดเฉลี่ยนี่แมนยูเก็บได้นัดละคะแนนนะครับยิงได้เก้าเสียสิบสามติดลบสี่อยู่อันดับสิบห้านี่คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับส่วนท้ายตารางนะครับทีมที่ยังไม่ชนะใครเลย แล้วก็อยู่โซนสีแดงก็มีทั้งหมดสี่ทีมนะครับเริ่มมาที่อันดับสิบเจ็ดเวสต์บรอมวิชอัลเบียนนะครับคืนนี้จะ บุกไปเยือนฟูแล่มทีมท้ายตารางอีกหนึ่งทีมด้วยนะครับลงไปหกนัดมีสามแต้มจากการเสมอทั้งสามนัดนะครับที่มีสามแต้มของของเวสต์บรอมเนี่ยยิงได้หกเสียสิบสี่ลบแปดส่วนอันดับสิบแปดเป็นเชฟยูนะครับแพ้แมนซิตี้ ศูนย์หนึ่ง ก็มีแต้มเดียวจากเจ็ดนัดนะครับยิงได้สามเสียสิบลบเจ็ดนะครับส่วนฟูแล่มครับอันดับ สิบเก้าตอนนี้แข่งไปหกนัดนะครับก็จะเปิดบ้านเจอกับเวสต์บรอมวิชคืนนี้เที่ยงคืนครึ่งนะครับก็มีแต้มเดียวยิงได้ห้าเสียสิบสี่ลบเก้านะครับแล้วก็อันดับบ๊วยนะครับเป็นเบอร์ลี่แข่งไปหกนัดมีหนึ่งแต้มยิงได้สามเสียสิบสอง อง แล้วก็ติดลบเก้านะครับสำหรับเบิร์นลีย์เดี๋ยวคืนนี้ไม่ว่าจะเป็นเลสเตอร์กับลีดที่จะเจอกันที่เอลแลนโรดบ้านของลีดเนี่ยนะครับตอนตีสามถ้าผมตื่นไหวนะผมจะลุกมาบรรยายลุ้นไปด้วยกันว่าระหว่างลีดกับเลสเตอร์เนี่ยใครจะสามารถเก็บสามแต้มได้ถ้าคืนนี้ลีดหรือเลสเตอร์นะครับเก็บสามคะแนนได้สัปดาห์หน้าเนี่ยทั้งสองทีมมีโอกาสที่จะลุ้นขึ้นจ่าฝูงเลยนะครับเดี๋ยวเราจะลองไปไล่กันดูว่ามันมีโอกาสยังไงโดยเฉพาะเลสเตอร์นะครับถ้าคืนนี้บุกไปชนะลีดได้สัปดาห์หน้าจะเล่นก่อนลิเวอร์พูลมีโอกาสที่จะขึ้นไปจ่าฝูงเหมือนกันนะครับไปดูอันดับตารางคะแนน แล้วก็ไปลองดูโปรแกรมสัปดาห์ถัดไปว่าใครเจอใครแล้วทีมที่มีโอกาสจะแซงลิเวอร์พูลขึ้นไปจ่าฝูงเนี่ย มีทีมไหนบ้างเพราะสัปดาห์หน้าลิเวอร์พูลจะต้องบุกไปเยือนเอติฮัดสเตเดียมของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับโอ้โหในสภาพที่กองหลังอ่อนปวกเปียกแบบนี้จะเอาตัวรอดได้หรือเปล่าเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ โปรแกรมไล่ตั้งแต่คืนวันศุกร์นะครับคืนวันศุกร์เนี่ยมีทั้งหมดสองคู่มีคู่สำคัญด้วยนะครับคู่แรกไบรตันเจอกับเบิร์นลี่แล้วก็คู่ที่สองเซาท์แฮมป์ตันเจอกับนิวคาสเซิลนี่แหละครับคู่สำคัญเพราะตอนนี้เซาท์แฮมป์ตันมีสิบสามคะแนนจากเจ็ดนัดแต้มตามหลังลิเวอร์พูลอยู่สามแต้มแล้วบวกสองเท่ากันนะครับบวกสองเท่ากันเพราะฉะนั้นขอแค่เซาท์แฮมป์ตันชนะไม่ว่าด้วยสกอร์เท่าไหร่ จะแซงลิเวอร์พูลขึ้นจ่าฝูงทันทีนะครับนี่จะเป็นการนั่งตำแหน่งจ่าฝูงครั้งแรกของนักบุญเซาท์แฮมป์ตันในรอบหลายสิบปีหรือไม่รู้เป็นร่วมร้อยปีหรือเปล่านี่ขออภัยไม่มีสถิติตรงนี้แต่น่าติดตามเป็นอย่างยิ่งนะครับเซาท์แฮมป์ตันกับนิวคาสเซิลคืนวันศุกร์ นะครับรอชมกันให้ดีหลังจากนั้นลุ้นเซาท์แฮมป์ตันเสร็จมาลุ้น เกมในวันเสาร์ครับเอเวอร์ตันจะเปิดกูดิสันพาร์คเจอกับแมนยูครับ เอเวอร์ตันที่จะเล่นในวันเสาร์หัวค่ำนะครับคู่หัวค่ำด้วยจะเปิดกูดิสันพาร์คเจอกับแมนยูถ้าเอเวอร์ตันชนะ นี่ก็มีลุ้นแซงลิเวอร์พูลขึ้นจ่าฝูงเหมือนกันเพราะตอนนี้เนี่ยลูกได้เสียเอเวอร์ตันก็บวกสี่มากกว่าลิเวอร์พูลอยู่แล้วขอแค่ชนะแมนยูก็มีลุ้นขึ้นจ่าฝูงนะครับส่วนแมนยูเอง เดี๋ยวค่อยมาว่ากันนะครับว่าจะเอาตัวรอดจากกูดิสันพาร์คได้หรือเปล่ากับฟอร์มช่วงนี้อีกหนึ่งทีมคือลีดยูไนเต็ดครับที่จะบุกไปเยือนคริสตัลพาเลซ ลีด จะมีลุ้นขึ้นจ่าฝูงก็ต้องรอลุ้นผลคืนนี้ก่อนนะครับถ้าเก็บสามแต้มจากเลสเตอร์ได้สัปดาห์หน้าถ้าบุกไปชนะคริสตัลพาเลซก็มีลุ้นขึ้นจ่าฝูงเช่นเดียวกันนะครับอันนี้เอาทีมเฉพาะที่มีโอกาสขึ้นมาไล่ให้ชม อีกหนึ่งทีมที่ไม่พูดถึงไม่ได้ครับเป็นทีมที่จะลงแข่งวันอาทิตย์แข่งวันเดียวกับลิเวอร์พูลแต่ว่าเล่นก่อนเล่นคู่หัวค่ำนะครับนั่นก็คือเวสต์บรอมวิชอัลเบียนจะเจอกับสเปอร์ ตอนนี้สเปอร์ตอนนี้มีคะแนนตามหลังลิเวอร์พูลอยู่แค่สองคะแนนเท่านั้นนะครับแค่บุกไปชนะเวสต์บรอมด้วยสกอร์เท่าไหร่ก็จะ ลุ้นแซงนะครับเรียกว่า คือถ้าชนะเนี่ยขึ้นจ่าฝูงแน่นอนไม่ว่าทีมวันศุกร์วันเสาร์อย่างเซาท์แฮมป์ตันเอเวอร์ตันลีดเนี่ยจะชนะ ก่อนหรือเปล่าไม่สนใจแต่ถ้าสเปอร์ชนะทีหลังเนี่ยแซงลิเวอร์พูลขึ้นจ่าฝูงแน่นอนนะครับจะมีสิบเจ็ดแต้มนะครับ ส่วนเลสเตอร์กับวูฟ สองทีมนี้ก็มีโอกาสที่จะแซงลิเวอร์พูลขึ้นจ่าฝูงเหมือนกันนะครับเลสเตอร์เองก็ต้องรอลุ้นผลกับลีดด้วยถ้าคืนนี้แพ้ลีดก็หมดสิทธิ์แต่ถ้าชนะลีดได้สัปดาห์หน้ามีลุ้นขึ้นจ่าฝูงชั่วคราวเช่นเดียวกับวูฟครับวูฟตอนนี้มีสิบสามแต้มตามหลังลิเวอร์พูลอยู่สามคะแนนแต่ลูกได้เสียนี่บวกเอ่อบวกศูนย์ก็คือยิงได้แปดเสียแปดเพราะนั้นถ้า ชนะเลสเตอร์ได้ด้วยสกอร์ความห่างสามลูกขึ้นไปอันนี้ก็อาจจะมีลุ้นขึ้นจ่าฝูงแต่ค่อนข้างยากนิดนึงสำหรับวูฟนะครับทีนี้ คู่ดึกของวันอาทิตย์นะครับห้าทุ่มครึ่ง แมนซิตี้จะเปิดเอติฮัดเจอกับลิเวอร์พูลนี่แหละครับจุดสำคัญว่าลิเวอร์พูลจะเจอทีมพวกสเปอร์เอเวอร์ตันเซาท์แฮมป์ตันวูฟแฮมป์ตันหรือแม้กระทั่งลีดส์หรือเลสเตอร์เนี่ยแซงขึ้นไปอยู่ในตำแหน่งจ่าฝูงแล้วทำให้ลิเวอร์พูลกดดันเพราะปกติการบุกไปเยือนเอติฮัดของลิเวอร์พูลก็มักจะผลงานไม่ค่อยดีอยู่แล้วนะครับผลงานไม่ค่อยดีอยู่แล้ว ก็นี่คือทั้งหมดทั้งมวลเดี๋ยวช่วงสุดสัปดาห์หน้าเราก็จะมาว่ากันถึงเกมพรีเมียร์ลีกที่จะเจอกันนี่อีกโดยละเอียดอีกครั้งหนึ่งครับเพราะว่ากลางสัปดาห์นี้มียูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกให้ตามลุ้นตามเชียร์กันไปอ่ะ ทีนี้ไปย้อนกันถึงเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษในช่วงที่ผ่านมาศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยนะครับมันเราจะสังเกตเห็นว่ามันทีมมันมีทีมอย่าง เซาท์แฮมป์ตัน มีทีมอย่างวูฟแฮมป์ตันนะครับที่ผลงานเนี่ยบรรเจิดขึ้นมา แล้วก็มีสองทีมที่เหมือนจะดีตอนแรกอย่างเอเวอร์ตันกับแอสตันวิลล่าก็เริ่มที่จะ drop ลงไปแพ้สองนัดติด ทำให้ทั้งเอเวอร์ตันและแอสตันวิลล่าเนี่ยก็จะต้องถูกกาเครื่องหมายคำถามเอาไว้ว่าเฮ้ยนายแน่จริงหรือเปล่านะครับยังไงเสียผมก็ยังเชื่อมั่นนะครับในความคิดของผมว่าทีมอย่างเอเวอร์ตัน วูฟแฮมป์ตันเซาท์แฮมป์ตัน หรือแม้กระทั่งแอสตันวิลล่าเลสเตอร์ลีดเนี่ยทีมเหล่านี้ผมยังมองว่าอย่างมากก็มีลุ้นพื้นที่ยูโรปาลีกเท่านั้นหรืออย่างเก่งรีดศักยภาพสุดๆนักเตะตัวหลักไม่ค่อยบาดเจ็บไม่แบนเนี่ยก็อาจจะได้ลุ้น top four เท่านั้นนะครับแต่การที่จะรักษาระยะยาวความคงเส้นคงวาไปจนถึงการลุ้นแชมป์เนี่ยบอกเลยว่าทีมเหล่านี้นะครับเดี๋ยวมันก็จะต้องมีช่วงสะดุดแล้วก็พอผ่านโปรแกรมไปสักระยะหนึ่งอย่าลืมว่าบางทีมเนี่ยเล่น pressing ดีเล่น pressing เก่ง นั่นก็เท่ากับว่าคุณได้ใช้พละกำลังไปค่อนข้างเยอะถ้าฤดูกาลมันผ่านไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยทีมเหล่านี้ ตัวสำรองกับตัวจริงเนี่ยมันคุณภาพมันก็ค่อนข้างแตกต่างกันอยู่แล้วนะครับนะเพราะนั้นเดี๋ยวมันก็จะค่อยๆหลุดวงโคจรไปส่วนทีม top six ที่จะรักษามาตรฐานเอาไว้ได้เนี่ยนะครับ ผมเคยบอกแล้วว่ามันก็ยังจะต้องมีชื่อของลิเวอร์พูลนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้นี่คือสองทีมที่น่าจะได้ลุ้นขยี้กันไปจนถึงช่วงท้ายฤดูกาลส่วนทีมอื่นๆที่ผมมองว่ามีโอกาสที่จะขึ้นมาเนี่ยก็มีอย่างเช่นสเปอร์เนี่ยผมพูดมาตลอดว่าถ้าโชเซ่มูรินโญ่ปฏิปต่อจิ๊กซอว์ ของตัวเองได้ตามที่ตั้งใจแล้วนะครับมันมีโอกาสที่สเปอร์จะกลายเป็นทีมที่อันตรายและกลับมาลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกได้อีกครั้งหนึ่งอย่าลืมนะครับมูรินโญ่เขาเน้นผลการแข่งขันนะครับอาจจะไม่ได้เล่นหวือหวาสวยงามมากแต่ ผลการแข่งขันต้องมานะครับแม้ว่าเมื่อคืนนี้จะมีประเด็นดราม่า เรื่องการตัดสินของผู้ตัดสินนิดหน่อยแต่ก็สุดท้ายแล้วก็ยังเอาสามแต้มกลับมาได้นะครับเชลซีเป็นอีกหนึ่งทีมที่ตอนนี้นะครับเริ่มที่จะลบคำครหาในเรื่องของเกมรับได้แล้วเก็บคลีนชีตมาสี่นัดติดต่อกันทุกรายการเพราะฉะนั้นถ้ารักษาความยอดเยี่ยมตรงนี้เอาไว้ได้เนี่ยเชลซีก็จะกลายเป็นทีมที่น่ากลัวอีกหนึ่งทีมส่วนที่เหลือพูดรวมๆนะครับอาร์เซนอลกับแมนยูสองทีมนี้ยังดูไม่คงเส้นคงวาอาร์เซนอลเองนัดที่แล้วก็แพ้คาบ้านต่อเลสเตอร์มานัดนี้ก็บุกไปชนะแมนยูที่โอลด์แทรฟฟอร์ดส่วนแมนยูเองผลงานนอกบ้านไม่แพ้ใครมาสิบกว่านัดแล้วนะครับรวมทุกรายการแต่ในโอลด์แทรฟฟอร์ดตรงกันข้ามแบบราวฟ้ากับเหวเลยนะครับเรียกว่า แฟนๆปีศาจแดงเนี่ยแทบจะไม่อยากจะดูอะนะครับไม่อยากจะดูฟอร์มนักเตะของตัวเองแล้วเมื่อคืนนี้จะสังเกตเห็นว่าบรูโน่แฟร์นันด์ค่อนข้างเงียบ นะครับเงียบมากเกมกองกลางของแมนยูประกอบไปด้วยเฟร็ดแม็กโทมิเนปอลป็อกบา นะครับแล้วก็มีบรูโน่แฟร์นันด์อีกหนึ่งคนนี่คือสี่คนที่ลงประจำการในแดนกลางของแมนยูในช่วงสิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงตั้งแต่ครึ่งแรก แต่ฝั่งของอาร์เซนอลตัวโดดเด่นกลับกลายเป็นนักเตะใหม่อย่างปาเตที่จับคู่กับเจ้าหนูที่แบบเรียกว่าเป็นดาวรุ่งก็ไม่ผิดนะครับเอลเนนี่เนี่ยเพิ่งจะมีชื่อขึ้นมาในช่วงหลังนี้เอง กลับสู้กับนักเตะค่าตัวเป็นพันๆล้านอย่างปอป็อกบาได้ สบายใจ นะครับได้สบายใจปาเตเนี่ยรอยคีนยังเชียร์ให้ไปสวมชุดแมนยูเลยนะครับก็ไม่รู้ว่าแมวมองของแมนยูปล่อยพลาดไปได้ยังไงนะครับเสร็จอาร์เซนอลไปราคาน่าจะประมาณสักสี่สิบห้าล้านปอนด์ก็ถือว่าคุ้มค่ากับบทบาทที่เขาทำเมื่อคืนนี้ไม่ว่าจะเป็นการทำลายเกมรุกของแมนยูปิดช่องทางขึ้นเกมของแมนยูได้สนิทแถมยังมีจังหวะลากเลื้อยตะลุยไปช่วยสนับสนุนเกมรุกอีกนะครับก็ถือว่าสุดยอดสำหรับปาเตนะครับถ้าจะเลือกผู้เล่น Man of the Match ของอาร์เซนอลเนี่ยผมก็คงจะจิ้มไปที่ปาเตนี่แหละนะครับส่วนฝั่งของแมนยูเองก็อย่างที่รอยคีนจวกนะผมก็เห็นด้วยแทบจะทุกคำที่รอยคีนพูดออกมาคือนักเตะของแมนยูเหมือนขาดจิตวิญญาณของความเป็น Red Devil ขาดจิตวิญญาณของความเป็นนักเตะแมนยูอ่ะไม่รู้ว่าพอชนะปารีสแซงต์แชร์กแมงมาชนะอาร์เบไลป์ซิกมา ห้าศูนย์ เนี่ย มันรู้สึกว่า ตัวเองแบบยิ่งใหญ่ตัวเองแบบว่าเก่งฉันเก่งแล้วก็เลยอาจจะติดแอคอาร์ตติดประมาทแล้วก็เลยรีดศักยภาพกันออกมาไม่สุดหรือเปล่าอันนี้ในมุมมองของคนนอกอย่างผมนะสุดท้ายแล้วก็อยู่ที่โอเล่กุนนาโซชาครับว่าจะแก้ไขปัญหาตรงนี้ให้ทีมตัวเองเนี่ยกลับมาฟอร์มเปรี้ยงปร้างได้อีกครั้งหนึ่งเมื่อไหร่ถ้าช้า อย่าลืมนะครับ ปีนี้คุณอาจจะกลับมาไม่ทัน แล้วก็ติดอันดับ สาม อันดับ สี่เหมือนปีที่แล้วที่คุณกลับมาทันในช่วงท้าย แล้วเดี๋ยวจะเสียใจแล้วอาจจะตกงานในช่วงกลางฤดูกาลก็เป็นได้สำหรับโอเลกุน่าโซชาคลิปนี้ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ เอาภาพรวมของพรีเมียร์ลีกสัปดาห์ที่ เจ็ด มาฝากท่านผู้ชมนะครับ ส่วนคืนนี้ก็ยังมี สอง คู่อย่าลืมนะครับฟูลแลมเจอกับเวสต์บรอมวิชอัลเบียนเที่ยงคืนเที่ยงคืนครึ่ง แล้วก็ตีสามลีดส์ยูไนเต็ดกับเลสเตอร์ ถ้าผมตื่นทันผมก็จะลุกมาบรรยายพากย์เสียงสด ลุ้นไปด้วยกันว่าลีดส์กับเลสเตอร์ทีมไหนจะกลายเป็นม้ามืดอีกหนึ่งทีมนะครับ ฝากไปด้วยนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับ FootballLifeTH แล้วเราจะมาตามลุ้นตามเชียร์ทีมรักกัน สวัสดีครับ
พบกับสวนอาหารแอบแซบบ้านทุ่งเจ๊ป้อม บรรยากาศดี ดนตรีเยี่ยม อาหารแซบฟรีคาราโอเกะและเค้กวันเกิด รับจัดงานเลี้ยงทุกชนิด สำรองที่ล่วงหน้าโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หก สาม หก หนึ่ง ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า เข้าข้างซอยเทสโก้โลตัสอำเภอจตุรพักษ์พิมานจังหวัดร้อยเอ็ด หรือเพียงแค่ปักหมุดแอบแซบบ้านทุ่งใน Google Map ก็เจอแล้ว